กราบเรียนท่านประธานครับกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกๆท่านครับที่ได้ให้กรุณาให้ข้อเสนอแนะแล้วก็ให้ข้อสังเกตที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการดำเนินงานของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครับผมขออนุญาตตอบข้อเสนอแนะข้อสังเกตเป็นประเด็นดังนี้นะครับ ในส่วนของงานวิจัยที่เราได้ดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเราอยากจะไม่ได้ระบุอยู่ในรายงานประจำปีเพราะว่าตามงบประมาณแล้วโครงการวิจัยเหล่านี้เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งทำสัญญาแล้วก็ยังไม่ได้เป็นการทำงานที่สิ้นสุดและมีผลที่จะสามารถรายงานได้โดยธรรมชาติแล้วงานในลักษณะนี้จะเป็นรายการรายงานในรายงานประจำปีปีถัดไปอย่างเช่นในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ การรายงานทำรายงานประจำปีฉบับนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้มีรายงานอยู่แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราได้สนับสนุนโครงการวิจัยทั้งสิ้นประมาณ สิบเก้า โครงการ ในกรอบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ในส่วนของจำนวนเงินบริจาคที่ลดลง สี่เท่าเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็เพราะว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงสูงสุดของวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้กสศได้มีโอกาสทำงานร่วมกับภาคเอกชนจำนวนมาก มีหลายบริษัทเอกชนที่บริจาคให้กับกสศจำนวนมาก หลายร้อยล้านบาท ทำให้เมื่ออยู่ในเมื่อเปรียบเทียบกับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วจำนวนอาจจะลดลงแต่ขอรายงานด้วยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ในช่วง หก เดือนแรกเราได้รับการสนับสนุนเงินบริจาคมาแล้วจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สี่สิบห้า ล้านบาทในช่วงครึ่งปีแรกจึงคาดว่าในยอดของการบริจาคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกือบๆสองเท่าครับ ในส่วนของการดำเนินงานเพื่อสนับสนุนการผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบายไปสู่การทำงานนอกกรอบนั้นกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาพยายามดำเนินการในลักษณะเหล่านี้ร่วมกับภาคประชาสังคมและหน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานใกล้ชิดกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยตรงปัจจุบันกสศได้มี บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยเราได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกับสมาคมสันนิบาตเทศบาลอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆปีรวมถึงการทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยตรงอย่างเช่นกทม ในปีนี้เป็นปีแรกที่กทมได้เริ่มใช้ข้อมูลจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเพื่อตั้งงบประมาณของกทมผ่านสภากทมเองเพื่อให้เด็กยากจนที่อยู่ในสังกัดโรงเรียนสังกัดกทมมากกว่า สี่ร้อย แห่งมีเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนได้เป็นปีแรกตั้งแต่มีการจัดตั้งมานี่ก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างครับว่ากสศได้มีโอกาสทำงานโดยตรงกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องแต่ในการทำงานกับทางสธนั้นเป็นการทำงานในระดับนโยบายเพื่อให้สอดรับกับการทำงานโดยตรงกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในส่วนของการทำงานร่วมกับราษฎรที่ไม่มีสัญชาติไทยนั้นกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้มีโอกาสทำงานร่วมกับสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มประชากรกลุ่มนี้และได้มีการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กที่เป็นสถานะเลขศูนย์หรือเป็นบัตรสีขาวนะครับเป็นเด็กที่รอสถานะการสัญชาติอยู่จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน คนทั่วประเทศและเด็กที่เป็นเลข G เด็กที่รอสัญชาติอยู่อีกประมาณ สองหมื่น คนทั่วประเทศเพราะฉะนั้นในกลุ่มประชากรกลุ่มนี้กสศได้ทำงานตามมติครม.ที่ผูกพันกับทุกๆหน่วยงานว่าการจัดการศึกษาให้กับกลุ่มเลขศูนย์และเลข G เป็นสิ่งที่รัฐไทยสนับสนุนโอกาสให้กับประชากรกลุ่มนี้ครับ ในส่วนของโรงเรียนขนาดเล็กกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาพยายามทำงานเชื่อมโยงการทำงานกับโรงเรียนขนาดกลางไปสู่โรงเรียนขนาดเล็กในหลายรูปแบบ ทั้งโรงเรียนขนาดเล็กที่ไม่สามารถยุบและควบรวมได้อย่างเช่นหรือที่เรียกว่าโรงเรียน protected school โรงเรียนต้นที่ต้องได้รับการคุ้มครองผ่านการผลิตครูรักถิ่นไปบรรจุในโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารเหล่านี้ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แห่งและปีนี้เป็นปีแรกที่ครูรักถิ่นรุ่นที่หนึ่งจะเริ่มไปทำงานในโรงเรียนสามร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนอกจากนั้นแล้วเรายังได้มีโอกาสจัดสรรทุนเสมอภาคไปยังโรงเรียนขนาดเล็กจำนวนมากเหล่านี้และที่สำคัญในปีนี้ที่เราจะเริ่มต้นดำเนินการโครงการ Thailand Zero Dropout การส่งข้อมูลเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาให้กับโรงเรียนขนาดเล็กก็จะช่วยให้โรงเรียนขนาดเล็กเหล่านี้มีกลุ่มเป้าหมายที่เพิ่มสูงขึ้นได้รับงบประมาณในการดูแลโรงเรียนและกลุ่มเป้าหมายของตนเองได้มากขึ้นได้เช่นกันครับ ในส่วนของการทำงานให้ กลุ่มเป้าหมายที่เป็นนอกระบบการศึกษากสศได้มีโอกาสทำงานกับกรมพินิจและได้การมีโอกาสทำงานกับกลุ่มเป้าหมายที่ใช้เครื่องมืออย่าง Mobile School หรือโครงการโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนสามระบบโครงการโรงเรียนห้องเรียนยืดหยุ่นโดยทำงานกับภาคเอกชนหลายๆเจ้าเพื่อให้เกิดการศึกษาที่ตอบโจทย์ชีวิตคือการเรียนไปด้วยมีรายได้ไปด้วยและเป็นการเรียนเพื่อการมีอาชีพเมื่อเด็กที่สำเร็จการศึกษาจากโครงการเหล่านี้แล้วสามารถจะประกอบอาชีพและมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบที่เราได้มีโอกาสทำงานและกสศเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับในการทำงานเรื่องของโจทย์ครอบครัวโดยเราได้เริ่มทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาปัจจัยที่เกี่ยวกับครอบครัวตั้งแต่เด็กแรกเกิดเรากำลังดำเนินการในรูปแบบโครงการวิจัยซึ่งมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศอย่างมหาวิทยาลัยชิคาโกของ Professor James Heckman ในการพัฒนาโจทย์วิจัยที่จะนำไปสู่ข้อเสนอเชิงนโยบายในอนาคตที่จะพัฒนาการเลี้ยงดูบุตรตั้งแต่แรกเกิดให้สามารถที่จะแก้ไขปัญหาครอบครัวที่เป็นครอบครัวแหว่งกลางและสามารถที่จะลดความเหลื่อมล้ำได้ตั้งแต่ต้นทางโดยจะเป็นการดำเนินงานต่อไปในอนาคตครับในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับเด็กอนุบาลหรือว่าเด็กก่อนวัยเรียนนั้นปัจจุบันกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้ดูแลเด็กอายุ สามถึงห้า ปีที่อยู่ในระดับอนุบาลผ่านโครงการทุนเสมอภาคซึ่งเป็นทุนที่ทำให้เด็กได้รับเงิน สี่พัน บาทต่อปีนะครับจำนวนมากกว่า สองแสน คนเพราะฉะนั้นเราได้เริ่มทำงานกับเด็กอนุบาลตั้งแต่ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วครับและนอกจากนั้นแล้ว การทำงานเรื่องของเด็กอนุบาลและเด็กก่อนวัยเรียนเหล่านี้เราจะเพิ่มเติมในโจทย์ของการทำงานเกี่ยวกับการเลี้ยงดูของเด็กเพื่อแก้ปัญหาครอบครัวแบ่งกลางให้ได้มากขึ้นในอนาคตต่อไปครับ ในส่วนของการทำงานคัดกรองนักเรียนยากจนนั้นกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้เปิดกระบวนการให้มีการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการคัดกรองนักเรียนที่มีรายได้น้อยโดยให้ผู้ปกครองผู้นำชุมชนครูและคณะกรรมการสถานศึกษาได้มีโอกาสคัดกรองกลุ่มเป้าหมายให้กับกสศและได้มีการรับรองสามฝ่ายและมีการกลั่นกรองอีกครั้งหนึ่งจากคณะกรรมการสถานศึกษาจากทั้ง สามหมื่น แห่งทั่วประเทศก่อนจะส่งข้อมูลมาให้กสศ รวมทั้งมีการเปิดให้มีการอุทธรณ์และมีการร้องเรียนได้ตามช่องทางต่างๆ นี่จะเป็นแนวทางที่กสศจะพยายามดำเนินการให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลให้มากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตโดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมครับ ในประเด็นสุดท้ายในการทำงานร่วมกับหน่วยงานอย่างซูเปอร์เทนซูเปอร์จิ๋วนี้ผมจำได้ว่าเป็นหนึ่งในโอกาสที่กสศได้เรียนรู้จากท่านวุฒิสมาชิกในหลาย ๆ ปีก่อนที่ได้มารายงานครับว่านี่เป็นหนึ่งในองค์กรที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเด็กที่มีความสามารถพิเศษ ในปีที่ผ่านมากสศก็ได้ทำงานกับโครงการของซูเปอร์เทนซูเปอร์จิ๋วในครบรอบ สามสิบสาม ปี ได้มีโอกาสจัดระดมทุนผ่านงานศิลปะของเด็กที่มีความสามารถพิเศษทางด้านศิลปะ ได้มีโอกาสทำงานกับเด็กที่มีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬา และได้มีโอกาสจากกีฬาเพื่อระดมเงินตรงนี้ด้วย กสศจึงได้จะพยายามทำงานและเรียนรู้กับหน่วยงานเหล่านี้ต่อไป เพื่อให้สามารถสนับสนุนเด็กที่มีความสามารถพิเศษมากกว่าความสามารถทางวิชาการ พรสวรรค์ของเด็กเหล่านี้จะต้องไม่สูญเปล่า และการแก้ไขปัญหาปรากฏการณ์ The Lost Einstein หรือปรากฏการณ์ที่เด็กที่มีพรสวรรค์ที่อาจจะไม่ใช่แต่ด้านวิชาการ แต่สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไป กสศจะขอโอกาสนี้ในการเรียนรู้จากประสบการณ์ของหน่วยงานต่างๆ และทำงานร่วมกับหน่วยงานทางภาคเอกชนและภาครัฐต่อไป ในท้ายที่สุดนี้กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาต้องกราบขอบพระคุณ ผ่านท่านประธานไปยังท่านวุฒิสมาชิกทุกๆท่านหลายๆท่านได้เป็นกรรมการอิสระที่ยกร่างพรบฉบับนี้ และได้ทำงานในชั้นกรรมาธิการด้วย ใน ห้า ปีที่ผ่านมากสศได้รับประโยชน์เป็นอย่างยิ่งจากคำแนะนำของทุกท่านเสมอมา ในโอกาสนี้พวกเราทุกคนในนามกสศขอกราบขอบพระคุณท่านวุฒิสมาชิกทุกท่านผ่านท่านประธานไปด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ